เอาเลยครับผมก็สวัสดีผมเชิญนะครับผม <laughs> อยู่เกม Minecraft นะครับผมไม่ได้เปิดตัวอย่างนี้นานเลยนะครับผมวันนี้เราทำการมาเล่น Minecraft ซีรีส์ที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้วครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเมื่อก่อนเล่นก็ยังอ่านคลิปไม่ออกนะครับผมนั่นก็คือ Minecraft Mod Tale of Kingdom นะครับผมเป็น mod ที่น่าจะฮิตในช่วงตั้งแต่ปี 2022 นะฮะสมัยที่พี่เอ็มเล่นเกม Minecraft แล้วก็เล่น mod นี้แบบว่าเฮ้ยมันสนุกแล้วก็ทั้งแบบมีเนื้อเรื่องทั้งแบบว่าการกอบกู้อาณาจักรอะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมอ่านอังกฤษไม่ออกไงตอนนี้น่าจะอ่านออกแล้วมั้งนะ <laughs> โอเคตอนนี้นะครับผมก็ทำการสร้างอาณาจักรกันดีกว่านี่ผมขอไปหาพื้นที่ดีๆในการสร้างอาณาจักรของเราเลยครับผมไหนนะไหนนะโอเคครับผมคิดว่าน่าจะตรงนี้น่าจะโอเคนะครับผมมาเรามาสร้างดีกว่านะครับผมในการปุ่มตัว K เลยนี่ครับผมข้อความเนี่ยว่า the great tin the of darkness is coming ประมาณแบบว่าความมืดมันใกล้เข้ามาแล้วอารมณ์แบบว่าไงเดียสร้างเพื่อปกป้องความชั่วร้ายคือคุณต้องเป็นฮีโร่คุณเป็นฮีโร่ที่ถูกกำเนิดขึ้นมาเพื่อสร้างกิลด์เพื่อปกป้องตัวคุณอ่ะโอเคเรามาสร้างกิลด์กันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Sky Sea Kingdom นะครับผมขอตั้งชื่อง่ายๆเลย Kingdom โอเคเริ่มไปผมปุ๊บโอเคเริ่มมาแล้วว้าวเอ้ยเราจะสร้างนี้ไปนี่เลยโอเคครับผมนี่คือปราสาทของเรานะครับผมนี่คือการเริ่ม quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้ปราสาทใหญ่เลยนะใหญ่มากนี่อัปเดตใหม่มานะครับผมเอ้ยลืมบอกไปว่าผมเล่นเวอร์ชัน 1.16.5 นะครับผมว้าวความคิดถึงตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยกลับมาเลยครับผมมี Assassin นะฮะเป็นแบบ คิดถึง Assassin ดำว่าไงเพื่อนอะไรอ่ะฉันอะไรอ่ะ I'm getting lost in my king อารมณ์เหมือนว่ายังไงอะราชาได้ทอดทิ้งไปฉันน่าจะรอดจากการโจมตีของพวกมันแล้วมาเจอที่หมู่บ้านนี้This is the why is the high them อ๋อเหมือนว่า <laughs> เอาแบบว่าไงพวกมันมีชีวิตรอดอยู่เร็วเข้าต้องมาจัดตัวมันอารมณ์เหมือนว่าหนีจากสงครามมาได้หนีจากว่าราชามาได้ก็เลยมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็รอการแก้แค้นเหรอน่าจะประมาณนี้ผมก็ไปไม่ค่อยออกเท่าไหร่ขอโทษนะฮะเอ้ยนี่มันลุงขนมปังฟรีนี่หว่าขอได้ครับผมขนมปังฟรีนี่ขนมปังสับเธอขอบคุณครับลุงโอ้โหคิดถึงนะฮะโอ้โหที่นี่ก็มีระบบเงินด้วยผมนี่ผมมีเงินอยู่ที่0 บาทนะครับ โคตรจนเลยอันนี้ก็อุ้ยอัปเดตใหม่นะเฮ้ยนี่มันอะไรธนูเหรอเฮ้ยมีดาบใช้ฟรีด้วยโอ้ยิงเป้านี่ก็จะเป็นอัศวินที่เราช่วยสอนนะฮะแล้วนี่ก็คือเป็น blacksmith นะครับผมซึ่งมาจะซื้อของเขานะนี่ดูซื้อธนูอันนี้คือสามารถเอาให้มาขายได้ครับผมเนี่ยดาบพงดาบเพชรของอะไรเงี้ยครับผมมาขายได้หมดเลยเอ้ยเจ๋งอยู่แต่ว่าผมไม่มีตังค์ขอบคุณหน้ามาใหม่นะ <laughs> ผมไม่ได้ซื้อเลยตอนนี้ผมต้องการไปที่เช็คอินนะครับผมเป็นโรงแรมตรงนี้นะครับผมเอาละเริ่มภารกิจแล้วนะครับตรงนี้ไหนลุงสวัสดีลุงอ๋อเธอต้องการรู้สึกว่า guild master ต้องการพบเจอเธอนะอยู่ข้างบนเนี่ยอ๋อ guild master ต้องการเจอผมข้างบนได้เลยครับผมเป็น housekeeper นะครับผมก็คือเจ้าของโรงแรมเนี่ยฮะวันนี้ผมบื้อขึ้นไปแล้วไหนเอ่ย ไม่เล่นนานก็คิดถึงเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับพี่อัปเดตใหม่ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะฮะอันไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหมเอ้ยอันไหนงงหมดแล้ว <laughs> ไม่เล่นนานจริงงงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยงงโอเคครับรู้สึกว่า guild master อยู่นู่นใช่ปะอยู่นี่อันนี้ดีกว่าโอ้เอ้ยโอเคสวัสดีครับผม guild master โอ้ยเตียง <laughs> ทำไมเตียงเป็นงี้โอ้โหเก็บเลยเฮ้ยเก็บอันนึงมาเอาไว้นอนนะไว้นอนวันนี้ผม guild master โอเคครับผมตอนนี้ guild master เราสามารถจ้างอะไรอะจ้าง hunter ได้นะครับ1,500 บาทretire hunter ไล่ hunter ซ่อมกิลโอเคมาลงทะเบียนดีกว่าผมลงทะเบียน contract ไปเลยปึ๊บ <coughs> มันต้อง roleplay ตอนนี้นายเป็นหนึ่งเดียวกับเราแล้วนะเพื่อนรักเอาละล่า monster แล้วเราจะเจอกันขอให้นายมีชีวิตรอดต่อไป อารมณ์แบบว่าเราต้องไปล่า monster เพื่อให้ผลงานเหรอได้ <laughs> ได้ผมมาเริ่มเอาชีวิตรอดในคืนแรกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Minecraft Mod Kingdom นะครับผมซึ่งต้องตัดไม้ก่อนเลยมันเป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มทำมาอาจจะพูดแบบ <laughs> ยังไงปิดๆแปลกๆขอโทษนะครับพอดีว่าไม่ค่อยชินกับการที่ว่ามานั่งแปลอะไรเท่าไหร่นะครับขอโทษด้วยมาเริ่มดีกว่าครับผมการเอาตัวรอดในคืนแรกมาสร้างบ้านไงดีจะผมอยู่นี่ไหมไม่อ่ะเดี๋ยวต้องสร้างอาณาจักรใหม่ดีนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า mod นี้มันต้องแบบว่านั่งฟาร์มอะไรเยอะพอสมควรมาตัดไม้เลยครับผมมาผมทำการลง mod สิ่งที่เรียกว่า Vein Miner กดเทียปุ๊บมาเต็มเอาเฮ้ย มาดิ โอเคเรียบร้อยมา เราต้องทุบด้วยก็ตีด้วยผมเพื่อจะได้ไม้เดียวปึ๊ดเลยแบบสบายๆนะครับผมนี่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมขอการ mark map กันดีกว่าผม mark map เลยMy Kingdom ค่ะ ไม่ใช่คำไม่ใช่คำโทษโอเคเรียบร้อยนี่คือ My Kingdom ของเราอยู่ที่นี่ ที่อื่นก็โหแถวนี้มีป่าอะไรมากมายให้เราเนี่ยตอนนั้นมีลาวานะครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะตั้งแคมป์นี้ดีกว่าตรงนี้คือ position ดีมากเลยนะฮะ มีเงินอยู่0 บาทหายังไงเงินก็น่าจะพวกค่าพวก monster อะไรพวกนี้นะฮะ โอเคผมขอหาเมืองก่อนไหม หาเมืองก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึง คราวนี้มีเมืองให้เราเปล่า ต่อข้างหน้ามีภูเขา น่าไปภูเขาสักที่หนึ่ง น่าภูเขานั้นนะน่าจะไปแบบว่าหาลงหาแร่อะไรก่อนฮึบ โอเคประมาณนี้กันตรงนี้มีภูเขา มีอะไรหน่อยไหมขอหน่อยกันมีแบบว่าผู้ลงผู้ฐานหน่อยไหมโอ้ยอาหารไม่เหมือน แม่น่าจะขอตกบังลุงเยอะๆเนี่ยโอ้ยเอ้ยโอ้โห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 เดี๋ยวก่อนเจ้า creeper ตัวน้อยใจเย็นนะ ฮึบฮึบเอ้ยอย่าจอนี่อย่าจอนี่เอ้ยจุ๊บ อย่าจอนี่อย่าสิเฮ้ยอย่าไม่เตะ อย่าไม่เอา โอ้ไม่โอ้โหเฮ้ยขอบคุณมากจอนี่โอ้โหได้ ถ่านมาฟรีขอบคุณครับ โอเคผมคิดว่าเดี๋ยว เสียงใกล้ๆเลย จะตกมาเตะได้ก่อนนะโอเค มาการสร้างที่ขุดก่อนดีกว่าผมที่ขุดนะครับมา เอาโอเคผม skill ขุดเดียว ไม่ต้องเสียเวลาปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห14 ถ่าน14 ก้อนขอบคุณครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องทำอุปกรณ์หินนะครับเดี๋ยวผมขอขุดนะ หินตรงนี้ก่อนสัก3ก้อน2ก้อนนะครับเพื่อมาทำเป็นดาบแล้วไปที่ขุดนะฮะที่เหลือเข้าว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ต้องแบบว่ารีบหน่อยเพราะว่าใกล้มืดแล้วนะฮะ ในเกมนี้ก็มืดไวพอสมควรนะ โอเคเป็นที่ขุดต่อไปก็จะเป็นดาบเป็นสวอต ซอสกินก่อนเลยหิวข้าวมากโอเคต่อไปเป็นเอ้ย อะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรโอเคทานโอเค เอาสีหน่อยกันขอหน่อยถ่านมันเขามีอะไร มา ตอนนี้วิธีได้เงินก็คือการล่า monster นะครับผม โอ้ไม่มีเถอะโอเคเอาไว้เข้ากันนะก่อน มา let's go ฮึบ ไหนมีหรือเปล่าฮะตรงนี้โอ้ถ่านสวยขุดเลยผมขุดเลยเดียวเชียวปื๊ด โอ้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  โอ้เอายืนเองเอายืนเอง เอา ขอแจมทุกคนเพื่อนขอแจมทุกคนเพื่อนนะ โอ้โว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 ้ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บอีไตอีไต มายาย ต้ม สมควรไอเด็กเปรต ไอเด็กโอ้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  เอะตาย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  โอ้เกิดไกลเลยโอเคผมน่าจะวาร์ปไปได้ไปปึ๊บโอเคมาแล้วจ้า สวัสดีครับ <laughs> อ๋อตายไปไงพุ่นเลย โอ้ my god ตีน้ำ monster เกิดใหม่เลย <laughs> โอเคเฮ้ยนี่ครับผมนี่ได้เงินแล้วผมเงินกันที่ว่าเราได้ทำการฆ่า monster ไป มีอยู่125 บาท ผมสามารถหาอุปกรณ์ตั้งตัวได้นะแต่ว่าไปหาลุงกับว่าลุงขอที่คุณในลุงเนี้ยลุงเนี่ยได้นะฮะ เฮ้ยแจ่มเลยโอ้ ผมว่าเหมือนนี้ได้ยาวๆนะฮะแต่เมื่อกี้ตายแบบว่า <laughs> ไม่มีโล่เลยอะเฮ้ยผมต้องทำคราฟโล่ได้นะโอเคเก็บปึ๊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 บเลย สบายเองนะครับไม่ต้องมานั่งดูผมขุดถ่าน กดทีละได้เลยนะฮะถือว่าสะดวกสบายโอ้แต่ที่ขุดก็เสื่อมตามความที่ผมใช้เอ้ย โย่ฮัลโหล ฮัลโหลกายสวัสดีครับพี่ คารามีอะไรผมมี ลุยต่อไหมนะ ไม่น่าลุยต่อ จดต่อมาเตะ จดต่อมาเตะ ตีแล้วก็กลับตีแล้วก็กลับมันคือตรง step ตรง step ฮัลโหล guy ฮัลโหลโอเคเรียบร้อยโอ้ยเงินพวยพุ่ง <laughs> ผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ยมีอยู่240 บาทเอ้ยก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าโอเคเลยผมชอบไปเลย โอเคโอ้เป็นถ่ายเลยเนี่ยโอ้ ข้างบนมันได้แบบมีของแบบเยอะเลยฮึบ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  ตัวมันมีหรือเปล่าโอ้ มันยิงสู้มันยิงสู้ โอ้ เอ้ย นี่มันประตู Nether โอ้ตาม map เลย ตรงนี้มีประตู Nether โอ้นั่นเด ちょっと待ってちょっとちょっとちょっと待って เอาเงินมาเอาเงินมาสวย ซื้อของตอนนั้นมีของเอ้ยมีทองอีกหนึ่งก้อนแต่ผมไม่มีเหล็กอะ ดีครับปลา โอเคผมคิดว่า มีกล่องให้ผมมีอ๋อแอปเปิลทองเฮ้ยไม่ใช่แอปเปิลทองแตงโมทองมีไฟชาร์จแล้วมี fortune 3โย่ fortune 3บ้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเข้าไปทีทองให้คุณนะครับผม ผมขอ mark ก่อนนะครับผม มันก็คือNether โอเค <laughs> ขอมาไว้ฮะโอเคครับผม ปึ๊บเอ๊ะหน้าอะไรซอมบี้เหรอ โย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  เอาเงินมาให้ตูซะดีปื๊ดโหเงินพวยพุ่ง มีความสุขจังเลย <laughs> โอเคผมคิดว่าผมน่าจะขุดถ่านไอ้นี้อีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะไปได้นะครับโอ้โย <laughs> อโยอโยอโย โอ้ เป็นไงล่ะตัวพลังของตัวเอง โอ้มันได้อย่างงี้ดิแล้วก็เก็บไงเนี่ยแต่ก็น่ากลัวนะครับข้างนอกเนี่ยโอ้ Oh my god oh my god oh my god เฮ้อ โอเคผมเดี๋ยวผมขุดนี้นิดนึงนะฮะ ฮึบขอขุดนะฮึบอึ๊บโอเค อึ๊บโอ้โว้โอ้ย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 อีไตอีไต ยิงนั่นแหละอะยิงทำไมฮะไม่เคยเกิดมาไม่เคยยิงแล้วไงฮะ เกิดมาไม่เคยยิงเหรอฮะ เรียบร้อยเก็บมาแล้วรวด โอเคโอ้ พังเนี่ยโอเคไม่พัง พังเปล่าพังไหมไม่พังโอเค แต่ก็ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมเพราะมัน ว้าวว้าว ไม่มีอะไรแต่ creeper มี ตีถอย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  ตีถอยตีถอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คิดว่าใน part นี้ผมคิดว่าน่าจะแค่ทำภารกิจแรกให้เสร็จนะฮะแล้วก็น่าจะอุปกรณ์นางโอ้มีตังค์เปิดไป100 บาทแล้วสวยเลย พังอ๋อไม่พังอีกโถ <laughs> นึกว่าจะพังแบบพังแบบโอ้พังไปเลยอะไม่พังซะงั้นนะบาจริง อายเลยนะอายเลย <laughs> อายเลยเนี่ยโอเคมา ข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะมีแค่เนี้ย แมนบอ โอเค เอา ทางเอา โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก โอเคผมคิดว่าน่าจะกลับบ้านเรานะครับผมไม่ก็นอนตรงนี้ แล้วค่อยสร้างบ้านหลังได้ นอนดีกว่าโอเค มา let's go นอนจ้าบ้านเรา ฮึบอึบอ้าย คืนแรกก็ได้ผ่านไปแล้วแม่ ก็ไม่ได้ยากเลยนะเนี่ยแต่ว่าเตียงไว้กันแล้วนะ เช้าสดใส ที่เรามีฐานมีใหม่ๆโอเคผมคิดว่าน่าจะเอาเงินนี้ไปซื้ออะไรสักอย่างที่ปราสาทนะครับ warp ไปเลยกันนะ <laughs> อะไรใกล้นี้ warp เลยฟึบมาแล้วจ้า ขอน้องฟรีหน่อยน้องฟรีหน่อยน้องฟรีหน่อย ขอได้ไหมขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยโอ้ไม่ได้ เฮ้ยแกได้ของปังไปนั่นไม่ต้องขอเลยเอาโถโอเคนี้ผมก็มีฟาร์มส่วนตัว ไม่ <laughs> ได้ว่าส่วนตัวฟาร์มเขานะครับโอเคผมขอเลยนะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมหรือเปล่าไม่รู้ดิก็แบ่งกันหน่อยนะเพื่อประชาชนนะ <laughs> บายยังไงเนี่ยโอเคเก็บกินเลย เดี๋ยวปลูกคืนไม่ต้องกลัวปลูกคืนปลูกคืนเฮ้ยขนมปังของฉันอะไรเดี๋ยวผมปลูกคืนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องน้อยใจเลยโอ้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย วางไปเลยจ้า ถือว่ามีขนมปังกินประทังชีวิตนะครับผมแบบไม่ต้องไปหมู่บ้านนะ โอเค แหมถ้าจำคนไหนได้นะคนจะเก่งน่าดู เรื่องราวของรู้สึกว่าเรื่องราวของTale Kingdom เนี่ยเราจะต้องแบบไปนั่งจากการแก๊งที่เคยทำร้ายเราแล้วก็สร้างปราสาทใหม่ขึ้นมานะหรือว่ากิลด์ของเราได้นะครับผม มีเตาเผาไหมลุงไม่มีอ่ะโอ้โหโอเค ผมเกือบไม่มีเตาเผาลุงโอเคผมขอเผาแล้วนะฝากหน่อยแล้วกัน ประมาณ8ก้อนโอเค ขอข้าวขนมปังก่อนเพื่อมีอะไรจะกินในช่วงนี้ไม่ได้กินแล้ว งอมงอมงอมโอเคกล่องแล้วกล่องฟรี นะครับตอนนี้ <laughs> มาลุง ผมมีตังค์700 บาท ถ้า diamond โอ้ยผมสามารถซื้อของ diamond ในราคา 2,400 ถ้าผมล่า monster ไปกี่ตัวก็ได้ของเยอะเนี่ยโอเคผมคิดว่าจะได้ iron sword หรือ iron sword ราคา300 บาทโอ้ คุ้มมั้ยเนี่ย <laughs> หาแร่ในน่าจะคุ้มเยอะนะอันนี้เป็นของ stone ของหินโอเค ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรจำเป็นสำหรับเราตอนนี้นะฮะแต่ดาบเพชรเนี่ยจำเป็นเลยเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับ อันอื่นเนี่ยเราเผาแร่มาได้นะครับถือว่าเร็วเยอะแต่ว่า ถือว่าให้เงินมีค่านะผมขอซื้อ iron แอนั้นนะผมไปเลยเรียบร้อยผมที่ขุดเพชรที่ขุดเหล็กมาแล้ว ส่วนอื่นก็คงไปทำอะไรดีทำดาบทำโล่นะครับจะได้ป้องกัน damage สักทีโดนยิงกับเป็นพุนเป็นน้ำเลยเป็นพุนเลยอ่ะเป็นรูเป็นรูเลย โอเคนะครับผมมาเอาเหล็กไปเลยฟึบเรียบร้อย แม่ ถือว่ามีโล่ <laughs> โล่แบบว่าใช้ครับผมโอเคทิ้งไปฟิวโอเค <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวผมไปรายงานกับหัวหน้ากิลด์ดีกว่านะครับผมว่าเขาไม่ให้ผมทำอีกไหมไหนหัวหน้ากิลด์เรียกผมทำเปล่าฮะ ไหน อะไรให้ผมทำยังไง ฮะก็ sit up แล้วไงอันนี้อะไรต่อ ผมไปทำยังไงคือซ่อมเหรอให้ล่า monster แล้วเราจะได้เจอกันอีกไม่นานหรอกนะอะไรเงี้ยเหรอ คือถ้าผมต้องล่า monster เพื่อให้ quest มันขึ้นเหรอโอ้โห แบบนี้มันดูถูกความสามารถ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าผมคือที่ผมต้องล่า monster นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมทำการสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆก่อนดีกว่านะครับเพื่อให้เรา มีแบบว่าชีวิตที่ดีอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เราล่า monster ไหมได้เดี๋ยวทำให้ดูนะ ที่จริงเราไม่ที่จะสามารถนอน save ที่ได้ครับผมแบบว่ากดปุ๊บแบบว่าไกลไปใหม่เลยนะแต่ผมไม่เอาไง มันแบบว่ามันจะสบายเกินไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาสร้างบ้านดีกว่าเพื่อให้เวลานี่ผ่านไปไปตอนกลางคืน นะครับ มาขอบ้านกันนะ ผมขอสร้างด้วยความบริสุทธิ์ดีกว่า let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มไปจะมืดพอดีนะครับ ตอนที่เราสร้างบ้านอย่างมาวันนะฮะ <laughs> บ้านผมก็ไม่ต้องแบบว่าอะไรดีขนาดผมแค่แบบว่าพออยู่พอกินได้ก็พอนะฮะ คือพออยู่แบบว่าปักฟงปักไฟอะไรได้ก็พอนะฮะ ไม่ได้ต้องการแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคทำการกำจัดส่วนที่เราวางดินไว้นะฮะ เรียบร้อย โอเค คืนนี้ผมจะทำการล่า monster ทั้งหมดเลยนะฮะที่ว่าจนกว่า quest จะขึ้นนะฮะ เหมือนว่าเราต้องแบบว่าทำให้อาณาจักรเราปลอดภัยก่อนนะครับจากพวกศัตรูร้ายหรือที่อะไรเข้ามานะฮะ ซึ่งเราต้องทำให้แบบว่า guild master เชื่อใจกันได้กันแต่ว่าเราจะว่า ฝากความหวังไว้ที่กับกิลด์นี้ได้นะฮะ แปะไว้เลยแปะไว้เลยโอเค เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าบ้านยังไงดีผมคิดว่าบ้านประมาณนี้น่าจะโอเคนะ แล้วก็ปักตรงนี้ไว้ปัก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 โอเค ฟึบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค อึ๊บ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 โอเค ตอนนี้มันก็จะโล่งๆหน่อยแต่ก็ ไม่ได้ผิดคาดอะไรมากโอเคเพื่อความสวยนะครับเดี๋ยวทำการปักวางนี้ไป โอ้เดี๋ยวพี่ <laughs> เขาน่าจะคุ้มครองผมเนี่ยน่าจะนะ แต่นี่คือไม้เริ่มหมดละโอ้โหหมดไวมากตัดไปเมื่อไหร่หมดแล้วโถ่เอ้ยฮึบ นี่ครับผมเพื่อความสวยงามของบ้านเรานี่ตัวบ้านเข้ามาเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะตกแต่งเพิ่มอีกหน่อยแต่นี่คือแบบ ข้างหลังมาดูโอเค ไอ้มาหมดอีกแล้วโถ มาเดี๋ยวคิดว่าค่อยบ้านเริ่มบ้านค่อยว่าอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวทำการตำล่า monster ดีกว่า โอเคผมคิดว่าโล่ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับมา ไหนจ๊ะนี่คือปักท็อตด้วยครับผมซึ่งไม้ถ่านพร้อม พร้อมแหละพร้อม โอเคไม้มา ไม่ใช้ทิ้งไปครับผมมันก็จะเกลี่ยช่องหน่อยๆนะ ปึ๊บโอเคมาเติมไปท็อตเติมไฟแล้วโอเค ไฟให้สว่างจะได้มี monster มายุ่งเรานี่ไงทางเดินระหว่างปราสาทเราปราสาทกับบ้านเรา แหน่ทางไปบ้านนี่น่ารักจริงเลยแล้วเนี่ยฮะ ปักไว้ผมเดี๋ยว monster มาบ้านนะบึ้มเราไงแต่จอนนี่มาไงจอนนี่ฮะอ้าวเดี๋ยวครับพี่ น่าจะล่าจนถึงเช้าถ้าจะไม่ผิดนะฮะ อึ๊บนี่ไงเป็นไงเป็นไงโอ้เป็นดาบเหล็กปุ๊บนี่ตายง่ายเลยเอาเงินมาเอาเงินมาเฮ้ยทีนี้ก็มาครับให้ดูได้อย่างง่ายๆแค่ซื้อมาก็ได้ให้หนูว่า เจ๋งเลย นั่นอะไรซอมบี้ What are you doing โอเคว่าจะปักไป ปักจะ มีทางเดินแล้วอะไรนะผมตรงนี้ อาเจ็บ โย่ เอาหาย ฮัลโหล ทำไปไหนอะ โอเค ตัดดีกว่า มันไส้เกะกะตัดเลื่อน ตัดเลื่อนเกะกะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหกลมครับพี่โอ้ยตีแรงมากโอ้ สองที่ตายเหรอโอ้ขอบมากพี่โอ้ยเงินไปรับประเสริฐของเงินหน่อยครับเอาไปซื้อของซื้อดาบพงดาบเพชรอะไรเงี้ย เฮ้ยเจ๋งเลย เจ๋งครับผมโอเคมา น่าจะหมดแล้วตรงนี้แตกเลยโอเค ขอบังแล้วจ้า โอ้โว้ โย ทำอะไรทำอะไรทำอะไร อยู่ทำอะไรทำอะไรไอ้โคกระดูก โมโบโบได้เงิน ขโมยอีกขโมยอีกฮะ เฟี้ยวมากอ่ะ เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวมากอ่ะ ตัวอะไรฮีโร่ของจริงฮีโร่บอบประสาทแห่งนี้น่ะเฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิขอแบบเบิ่มเบิ่ม โอเคโอ้โอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย นี่มันสมบัติชัดๆเลยโอ้แสดงว่าใครจากเราเนี่ยมันไม่ได้รอดสัก ตัว เดี๋ยว จอนี่จอนี่จอนี่ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เฮ้ยจิ๊บอย่าพึ่งโอเคเรียบร้อย เกือบไปแล้วไหมล่ะโห แสดงว่าใครอย่างนี้คือโดนหมดเลยเนี่ยไอ้ monster เนี่ยเอ้ย สมแล้วเป็น เป็นแบบว่าอัศวินของเราจริงเลย เก่งจริงเลยพี่ยกนี้ไว้เลยยีโป้งโอเคเดี๋ยวผมจะล่างถึงเช้านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณผู้ชม โอเคข้ามกาลเวลา
2,000 years later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มใกล้เช้าไปที่ร้อยครับผมอย่างที่ผมว่านั่งตะเวนนั่งปักท็อตไม่ให้ monster เกิดนะครับ จะได้แบบว่าไปนั่งตีฟาร์มไกลๆไง monster เกิดทีก็โอ้เนี่ยผมเกือบตายนะ แต่ตัวโหดโหดโหดมาก แต่ในป่านี่คืออันตรายจริงครับผมโอ้อันตรายมากเห็นแล้วท้อเลย มา นี่มายิง ยิงมายิงมาถ้าพอใจก็ยิงมาฮะ สวัสดีครับพี่ไซเดอร์ ล่าทั้งคืนที่ผมนี้ไม่ได้ว่าไม่นอนเลย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอเคโหป่าเนี้ยอันตรายคือแบบมันมืดมากไง อยู่เทียผมแบบโอ้ โอ้พี่โอ้โห พี่แกขอบคุณครับพี่โอ้โหขอบคุณครับน้ำไฟผมแบบมหาศาลมากเลย เอ้ย ยิง ยิง โอ้โหโอ้เกือบตายเฮ้ย ช้าเรียบร้อยผมนี่โหว่า โอ้เหมาะขนาดเยอะมาก แจ่มมากแจ่มมากโอเคผมเช้าเรียบร้อยแล้วโอเคตัวในเทิร์นกันนะไม่เป็นไร โอเคผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 2,700 โอ้โหเยอะมากๆคือเมื่อก่อนถ้าเป็นมอดเมื่อก่อนนะหาเงินยากมาก ตอนนี้หาเงินง่ายๆเอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ามันตายอย่างนี้แสดงว่า ถ้าเราฆ่าปลาได้เงินด้วยกันเหรอฮะ ผมขอลองฆ่าปลาขอเจี๊ยบสักตัวดิสักตัวหนึ่งขอได้เปล่า อึ๊บโอเคไม่ได้ครับผม <laughs> ขอโทษโกเมเน่แต่เขาขอปลาแล้วนะ นี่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 ขอปลาหน่อยขอปลาหน่อยนี่แน่ขอบคุณครับ ขอตัวแบบอิ่มๆเลย ตอนนี้เช้าร้อยผมเป็นเวลาอีกวันหนึ่งของเช้าที่ยังไม่ได้นอนแล้วก็ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย เอาว่าเช้าไปก่อนนะเดี๋ยวทำการมารายงานภารกิจของ guild master ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผมไป let's go ไหนมาแล้วจ้าไหนสิสวัสดีครับผม โอเค อ๋อเราสามารถอ๋อนี่ครับผม เหมือนเราต้องฆ่า monster นะฮะจนกว่าขีดแดงเนี่ยจะเต็มหลอด <laughs> โอ้โห โอ้พระเจ้าแล้วผมไม่ต้องทำยังไงคือผมอาจจะต้องนั่ง ฆ่าไปจนกว่ามันจะเต็มขีดเนี่ยเหรอ อ๋อเอ้ยนี่ไงผมสามารถที่จะซ่อมคิวได้โดยใช้ ไม้64อันแล้วก็เงิน 3,000 โอ้โอเคผมขายที่200เอาเป็นว่า part นี้ก็มานี้ก่อนดีกว่าครับผมโอเคครับผม part นี้เป็นไงบ้างนะฮะโอ้ยพูดซ้ำทำไมเนี่ย part นี้ผมการสร้างภาษาขึ้นมาแล้วต้องปกป้องแล้วก็การซ่อมกิลด์นี้ขึ้นมานะครับผม part หน้าผมทำการซ่อมกิลด์แล้วก็จัดการ monster ให้เต็มขีดดอทแดงนะครับผมมาโอเคสำหรับ part นี้เป็นวันนี้ผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe ครับผมเจอกันใหม่ครับผมสำหรับภาษาแล้วผม Tale Kingdom บ๊ายบาย